ใครดีนะ คู่ที่ห้า LingOrm ค่ะ นี่ เอ้า คนอื่นเข้ามาแบบเฟรมเดี่ยวๆทำไมคู่นี้เข้ามาเป็นคู่อะคะ อยู่ด้วยกันเหรอ อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเหรอ
วันเออวันนี้บังเอิญได้อยู่ด้วยกัน
บังเอิญ มันไม่มีคำว่าบังเอิญ มันต้องตั้งใจกันจะได้อยู่ด้วยกัน ใช่ไหมคะ เออ
อ้าว
รู้เลยโป๊ะเลยเนี่ย เลยรู้ว่าอยู่ด้วยกันเลยอะอยากเล่นกีฬาอะไร อยากอยู่สีเดียวกัน หรืออยากอยู่คนละสี
อยากอยู่สีเดียวกัน
อยากอยู่สีเดียวกัน อยากอยู่สีอะไรคะ สีชมพูหรือสีฟ้า
หลิงชอบสีฟ้า
ออมชอบสีชมพู
เออ
โอ้
อ่ะ
อืม
แต่เมื่อกี้พี่หลิงยังไม่ตอบเลยว่าอยากอยู่
มีตรงกลางไหม
พี่หลิงยังไม่ตอบเลยว่าอยากอยู่สีเดียวกันหรืออยากอยู่คนละสี
สีขาว
อยากอยู่สีเดียวกัน
อยาก ยังแต่ยังสีเดียวกัน
เอออยู่ด้วยกัน
อะไรก็ได้
อยากอยู่สีเดียวกันอยากอยู่ด้วยกัน
สีสีไหนก็ได้ อืม
โห มีสีตรงกลางสีม่วงงี้เหรอ
<laughs> ใช่เอาเป็นผสมกันได้ไหมคะ
ต้องเลือกค่ะ เราต้องเลือก
อ๋อ
มันมีอยู่สองสีเราต้องเลือกค่ะ อยากเล่นกีฬาอะไร อยากเล่นกีฬาอะไร
น้องเครียดแล้ว <laughs> อย่าถามอย่าถามเยอะเกินน้องน้องเครียด
โอ้ย อยากเล่นกีฬาอะไร อยากเล่นกีฬาอะไร
อยากเล่นกีฬาอยากจะเอากีฬาอะไรฉันเลือกสิ
ได้หมด
ออกกำลังกายเก่งนี่อยากเล่นนี่อยากเล่นอยากเล่น
เออ
เป็นเป็ดอะไม่ไม่ค่อยเก่งสักอย่างเลย
อ่าได้หมด
อ๋อไม่เคยเล่นกีฬาค่ะ
อะไรนะคะ
มีกีฬาอะไรบ้างคะ
ออมอืม
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
อ๋อยังไม่รู้หรอ
อ๋อ ออมไม่เล่นกีฬาค่ะงั้นเอาที่เคยแบดละกันค่ะ
อ่าแบดพี่หลิงล่ะ
เออ อ๋อแบดน้องน้องน้องมิ้นเก่งมากนะ
เขาเป็นทีมชาติเออ
อองหลิงอ๋อ
เออใช่ น้องมิ้นเก่งมากค่ะ
พี่มิ้นอยู่ทีมเรานี่พี่มิ้นอยู่ทีมทีมไหนนะทีมซ้ายหรือทีมขวา
มิ้นอยู่สีฟ้าค่ะ มิ้นอยู่สีฟ้าค่ะ
เออเราก็ต้องได้สีฟ้าเหมือนพี่มิ้น
อ่ะ
อ่าโอเคก็ได้
สีฟ้านะ ไม่มีใครตอบได้จนกว่าจะได้จับฉลากค่ะ งั้นเลือกเลย หลิงออมเลือกเลือกเลขอะไร
โอเค ไหนขอดูหน่อย
นี่อ่ะ
เออลิงขอเลือกวันเกิดวันที่สิบเอ็ดค่ะ
แต่มันไม่มีอืม
สิบเอ็ดนะ หลิงเลือกสิบเอ็ดนะ ฮึบ อุ๊บ อุ๊บ
น้องมา
ออมค่ะ
ไม่มีเลขเราชอบเลยแต่ว่าอ่ะก็อืม
สิบเจ็ดละกันค่ะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดคือออมนะ
อ่า
ว้าว
ไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่ง
เออตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อยากอยู่สีเดียวกันเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ ไหว้สิ่งศักดิ์
แฟนๆอยากให้อยู่สีเดียวกันหรืออยากให้อยู่คนละสีคะไหน ไหนดูซิ เออ อ่ะ และเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหลิงออมจะได้อยู่สี
น้องหัวกูแล้ว
ข้างนี้คือหลิงนะ ข้างนี้คือหลิงนะ ข้างนี้คือออมนะ และผลก็คือ
ไอ้ดูสิ
ค่ะหลิงได้อยู่สีฟ้า ออมได้อยู่สีชมพู อยู่คนละสีกัน โอ้
นี่ตกใจขอโทษครับ
หนู หนูต้องแข่งกันแล้วละจ้ะ
ขอโทษ
อ่ะ
เด็กสาวเป็ดก็หมายังตกใจเลย
พี่หลิงสีฟ้า
ขอโทษครับ เสียอะไรนะน้องอยู่ไม่
น้องออมอยู่สีชมพู
หลิงอยู่สีฟ้าสิบเอ็ดอยู่สีฟ้าโอ้โหไงดีเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
จะดูแลตัวเองได้หรือเปล่าถ้าจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
ก็ไม่ต้องสนใจ ว่าจะอยู่ยังไงก็ไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้
นี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
อยู่ได้ ทำไงไหน ไปไหนก็รู้
นี่ นี่ถึงกับต้องฝากฝังให้ดูแลตัวเองกันเลยเหรอ
ไหนก็ไปเลย
อะไรครับเนี่ย
ไปเล่นกีฬาหนูไม่ได้ไปออกรบ
หนู
อ่ะกลับมากลับมากลับมาโดนไล่ออกไปเนี่ย
อ่ามีอะไรจะ บอกถึงแฟนๆบ้างสำหรับ อ่า ตอนนี้เราได้ได้สีเรียบร้อยแล้วของหลิงออม
ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆทำไงดี
โอ้ย
ฝากฝากฝากคอมเมนต์บอกหลิงหน่อยด้วยว่าหลิงต้องชนะหรือว่าหลิงต้องแพ้หรือ
ก็
ต้องยอมหรือ
เอ้
ก็แล้วแต่
ย
ฝากบอกแฟนๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยรักนะ
เอ่อ
แล้วแต่
ฝาก
เออ
ด้วย
เออ ไม่รู้จะ คือแฟนๆไม่รู้จะทำยังไงเลยล่ะ ไม่รู้จะให้ใครชนะหรือใครแพ้หรือยังไงดี มันเสมอได้ไหมนะ หรือยังไงได้ไหมนะ หรืออะไรอย่างนี้นะ
เออเสมอ
ฝากบอกแฟนๆว่าระวังโดนล้มมวยนะคะ
เออ
เราจะจริงจัง
ล้มมวยก็ มา
You and I will see good thing together.
เออฝากเชียร์เราด้วย
เออ อ่ะ โอเค แสดงว่าสรุปนะคะ ตอนนี้หลิงหลิงได้อยู่สีฟ้า ออมได้อยู่สีชมพู
โอ
และก็มาลุ้นกันว่าจะมีการล้มมวยกันเกิดขึ้นไหมนะคะ
้
เฮ้ย นักกีฬามันต้องแบบมีน้ำใจนักกีฬาสิ อยู่ในกติกา แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละ
คนเรา
ขอบคุณหลิงออมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไป